เขาบอกว่าในยุค 5G ธรรมชาติเริ่มลงโทษ โลกเริ่มโกรธแปรปรวนชวนสงสัย อากาศดีสดชื่นเริ่มเปลี่ยนไป เพราะเหตุใดหากใครรู้ ช่วยตอบที แม้นว่าโลกของเราทุกวันนี้ จะแปรเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยมากเพียงใด รวมถึงธรรมชาติหรือพื้นที่สีเขียวนั้น จะถูกทำให้หายไปในทุกๆวันก็ตาม แต่ทุกคนรู้ไหมสำหรับเราแล้ว เราสามารถสร้างสรรค์ธรรมชาติขึ้นมาได้เอง ด้วยสองมือน้อยๆของเรานี่แหละ เริ่มจากการเห็นคุณค่าของป่า ป่านั้นสรรสร้างอากาศที่บริสุทธิ์ คืนความชุ่มชื่นให้กับดิน สามารถกักเก็บน้ำไว้ในใต้ดิน และยังเป็นที่พักพิงสำหรับสัตว์น้อยใหญ่อีกมากมาย เราภูมิใจที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทย เป็นแผ่นดินที่มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวปลาอาหาร ผลไม้ตามฤดูกาลมากมาย สำหรับเราแล้ว ความสุขคือคำว่า พอ พอเพียง พออยู่ พอกิน พอร่มเย็น สีเขียวเมื่อเรามองไปแล้ว เป็นสีที่สบายตา สบายใจที่สุด นี่แหละที่เขาเรียกว่า ธรรมชาติ ธรรมดา